สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันตรุษจีนนะคะ เวลาหกโมงเช้า เรามาทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุ้มครองสมาชิกในบ้านนะคะ สิ่งที่ไหว้ของดิฉันก็มีน้ำเปล่า ไข่ ผลไม้ก็มีฝรั่ง ส้ม กล้วย มะละกอ นะคะ ขนมเข่งทำเอง ขนมตือคาโคทำเองนะคะ นี่คุกกี้นะคะ เนื้อสัตว์ก็มีปลาหมึกอบหมูต้มกับไข่นะคะ แล้วก็เผือกทอดน้ำตาล ใส่ฟักทองกับแครอทด้วย ธูปสามดอกนะคะ ใช้ธูปสามดอก อธิษฐานขอขอบคุณและเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกปักรักษาเรามารับประทานนะคะ และคุ้มครองสมาชิกในครอบครัวเราให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดปีนะคะ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ของที่ไหว้ก็เท่าที่สะดวกและหาได้ในปีนี้นะคะ อาจจะไม่มากมาย ตอนนี้ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ